ลูกอมหรือว่า Candy ใน Pokemon Go นะครับหายังไงใช้ทำอะไรมาดูกันได้เลยนะครับในคลิปนี้ โดยสำหรับลูกอมนะครับเราสามารถกดมาดูได้ที่โปเกมอนนะครับโดยจะมี สอง แบบนะครับแบบวงกลมแล้วก็แบบสามเหลี่ยมนะครับซึ่งในคลิปนี้จะพูดถึงว่า Candy ใช้ทำอะไรวิธีหา Candy นะครับแล้วก็วิธีหา Candy เอ็กซ์ แอล ซึ่งถ้าข้อมูลในคลิปนี้มีการตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่าข้อมูลในคลิปนี้มันเยอะมากๆครับเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ Candy ใช้ทำอะไรได้บ้างข้อที่ หนึ่ง คือการเพิ่มพลังหรือว่า ซี พี ของโปเกมอนนะครับ โดยที่เราไปที่ตัวโปเกมอนแล้วเราก็สามารถกดเพิ่มพลังตรงนี้ได้ครับ ซึ่งการเพิ่มพลังจะทำให้โปเกมอนเก่งขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับคือการเพิ่มเลเวลของท่า Max หรือว่าปลดล็อกท่า Max นะครับ ซึ่งใช้ได้สำหรับโปเกมอนกิกาแม็กหรือว่าไดนาแม็กเท่านั้นนะครับ อย่างที่สามนะครับคือการปลดล็อกท่าชาร์จที่ สอง ของโปเกมอนนะครับ ให้ไปที่โปเกมอนที่มีท่าชาร์จ หนึ่ง อันครับ เลื่อนลงมาก็จะมีเมนูให้เพิ่มท่าชาร์จที่สองนะครับที่ต้องใช้ทั้ง Candy แล้วก็ Stardust อย่างที่สี่นะครับคือการใช้ในการวิวัฒนาการโปเกมอนนะครับ โดยการที่เราจะแปลงร่างโปเกมอนปกติต้องใช้ Candy ในการแปลงร่างด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีโปเกมอนบางตัวที่เราสามารถไม่ต้องใช้ Candy ได้นะครับด้วยการนำโปเกมอนเหล่านั้นไป trade ก่อน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ต้องใช้ Candy ในการแปลงร่างนะครับ อย่างที่ห้านะครับคือการชำระล้างโปเกมอน Shadow ครับ ซึ่งโดยปกตินะครับผมไม่แนะนำให้ชำระล้างโปเกมอน Shadow นะครับ เพราะว่ามันจะตีเบาลง ร่าง Shadow ปกติจะตี rate เก่งกว่าร่างธรรมดานะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากชำระล้างเพื่อทำ quest หรือว่าชำระล้างเพื่อให้ ไอ วี เต็มร้อยแล้วก็นำไปสะสม การชำระล้างโปเกมอน Shadow ก็จะต้องใช้ลูกอมด้วยครับ อย่างที่หกนะครับคือการเปลี่ยนร่างโปเกมอนครับ โดยจะมีโปเกมอนบางตัวนะครับที่สามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับ ซึ่งจะไม่ใช่การวิวัฒนาการนะครับ เป็นแค่การเปลี่ยนร่างหรือว่าเปลี่ยนฟอร์มของมันนะครับ เช่นอย่างของเฟอร์โฟก็สามารถเปลี่ยนร่างไปเป็นการใส่ชุดต่างๆได้ครับ หรือว่าของเชมินสามารถเปลี่ยนร่างระหว่าง Land Form กับ Sky Form สลับสลับกันได้ครับ อย่างที่เจ็ดนะครับคือการใช้งาน Adventure Effect หรือว่า Effect ผจญภัยครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราจะใช้ Adventure Effect นะครับ เราจะต้องใช้ทั้ง Stardust แล้วก็ Candy ครับ เพื่อที่จะกดใช้ Adventure Effect ยิ่งเราอยากให้ Effect อยู่นานปริมาณ Candy ที่ใช้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวที่มี Effect ผจญภัยตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ สี่ ตัวนะครับ ก็คือพอลเกียกับเดียวก้าร่างดั้งเดิม แล้วก็เนคอสมาร่างดัสเมนกับดอนวิงครับ รวมไปถึงตัวใหม่ที่จะเข้ามาแบ็กกับไวท์คิวเลมก็น่าจะมีเอฟเฟกต์ผจญภัยนะครับ อย่างที่แปดนะครับคือใช้ในการรวมร่างโปเกมอนครับ ตัวที่รวมร่างได้ก็จะเป็นเนคอสมานะครับรวมกับโซกาเลโอแล้วก็ลูนาร่ารวมไปถึงคิวเลมนะครับที่จะรวมกับเลชิแรมแล้วก็เซคคอมออกมาเป็นแบ็กกับไวท์คิวเลมต่อมานะครับวิธีการหา Candy นะครับวิธีที่หนึ่งนะครับคือการจับโปเกมอนครับซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดและหาได้เร็วที่สุดแล้วครับโดยถ้าเราจับร่างแรกนะครับเราจะได้ Candy สามเม็ดแต่ว่าถ้าเราเจอโปเกมอนร่างสองตามป่านะครับเวลาเราจับเราก็จะได้ห้าเม็ดครับซึ่งสำหรับร่างหนึ่งนะครับจะให้ Candy สามเม็ดครับกรณีที่เป็นร่างสองจะให้ Candy ห้าเม็ดนะครับแล้วก็ถ้าเราเจอร่างสามจะให้ Candy สิบเม็ดครับวิธีที่สองในการหา Candy คือการให้เบอร์รี่ก่อนการจับครับ โดยถ้าเราป้อนเบอร์รี่อย่างสับปะรดสีเหลืองนะครับ เราจะได้ Candy สองเท่าครับ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลานั้นโปเกมอนตัวนั้นให้ Candy เท่าไหร่นะครับ ก็จะโดนคูณสองไปด้วยผลของเบอร์รี่อีกทีหนึ่งครับ โดยสับปะรดสีเหลืองนะครับจะมีผลให้ Candy ที่ได้รับเพิ่มสองเท่าครับ ในขณะที่สับปะรดสีเงินจะเพิ่ม สอง งจุดสาม เท่านะครับ วิธีที่ สาม คือโบนัสร่างเมกานะครับ โดยเมื่อเราแปลงร่างเมกาให้โปเกมอนที่สามารถแปลงร่างเมกาได้นะครับ ตลอดระยะเวลาที่โปเกมอนนั้นอยู่ในร่างเมกานะครับ จะมีโบนัสให้ Candy เพิ่มครับ ถ้าเราจับโปเกมอนที่ตรงตามธาตุของโปเกมอนเมกาตัวนั้นๆนะครับ โดยโปเกมอนเมกาจะมีเมกาเลเวลอยู่นะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อโบนัสที่ให้นะครับ โดยสำหรับในเรื่องของ Candy นะครับเมกาเลเวลศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะครับจะให้โบนัส Candy เพิ่ม หนึ่ง เม็ด ในขณะที่เมกาเลเวลสามจะให้โบนัส Candy เพิ่ม สอง เม็ดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมแปลงร่างเมกาซาลาแมนหรือโบมันเดอร์นะครับ ทุกครั้งที่จับโปเกมอนธาตุมังกรหรือว่าธาตุบินจะได้ Candy เพิ่มครับ วิธีที่สี่นะครับคือการป้อนเบอร์รี่ให้โปเกมอนในยิมครับ โดยเราสามารถป้อนเบอร์รี่ให้กับโปเกมอนที่อยู่ในยิมที่มีสีตรงกันกับทีมที่เราเลือกไว้นะครับ เมื่อเราป้อนเบอร์รี่ให้โปเกมอนในยิมนะครับเราจะได้รับ Stardust แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้รับ Candy ของโปเกมอนตัวนั้นๆด้วยครับ แต่ว่าโอกาสนี้น้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้เป็นวิธีหลักในการหา Candy นะครับวิธีที่ห้านะครับคือการเดินกับโปเกมอนคู่หูครับให้เราตั้งโปเกมอนที่เราอยากได้ Candy ไว้เป็นคู่หูครับแล้วก็พาเดินครับโดยเราสามารถเลื่อนดูระยะทางที่เราต้องเดินเพื่อที่จะได้ Candy หนึ่งเม็ดได้นะครับในหน้าโปเกมอนคู่หูตัวนั้นๆอย่างตัวนี้สตรินเดอร์หรือว่าท็อกซิซิตี้ต้องเดินห้ากิโลเพื่อที่จะได้รับ Candy หนึ่งเม็ดนะครับวิธีที่หกนะครับคือการลบโปเกมอนครับวิธีนี้ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ลบโปเกมอนโดยปกติแล้วจะให้ Candy อยู่ที่หนึ่งเม็ดนะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใครอยากลบโปเกมอนเพื่อหา Candy ให้ไปลบตอนที่มันมีโบนัส Candy สองเท่าจากการลบโปเกมอนจะดีกว่าครับวิธีที่เจ็ดนะครับคือการเทรดโปเกมอนครับโดยการเทรดโปเกมอนนะครับ Candy ที่ได้จะขึ้นอยู่กับระยะทางของโปเกมอนทั้งสองตัวครับว่าถูกจับในตำแหน่งที่มีระยะทางห่างกันมากแค่ไหนครับถ้าโปเกมอนสองตัวถูกจับในตำแหน่งที่ห่างกันไม่เกินสิบกิโลเมตรจะให้ Candy หนึ่งเม็ดนะครับถ้าจับในระยะทาง สิบถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรจะให้ Candy สองเม็ดครับแล้วก็ถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรจะให้ Candy สามเม็ดนะครับวิธีที่แปดนะครับคือการฟักไข่โปเกมอนครับโดยไข่จะมีหลายประเภทนะครับแล้วก็แต่ละประเภทจะให้ลูกอมไม่เท่ากันโดยสำหรับไข่สองกิโลนะครับให้ลูกอม ห้าถึงสิบห้า เม็ดครับไข่ห้ากิโลกับเจ็ดกิโลให้ลูกอม สิบถึงยี่สิบเอ็ด เม็ดนะครับโดยที่ไข่เจ็ดกิโลหาได้จากการเปิดของขวัญแล้วก็ไข่สิบกิโลกับสิบสองกิโลให้ลูกอม สิบหกถึงสามสิบสอง เม็ดครับโดยไข่สิบสองโลหาได้จากการชนะหัวหน้าทีมแก๊งล็อกเก็ตนะครับ วิธีที่เก้านะครับคือการตี Max Battle ครับ ทุกครั้งที่เราชนะ Max Battle นะครับจะมีรางวัลเป็น Candy ของโปเกมอนตัวที่เราตีชนะเสมอครับซึ่งยิ่ง Max Battle นั้นมีระดับความยากที่มากขึ้นนะครับปริมาณ Candy ที่ได้ก็จะเยอะขึ้นครับ วิธีที่สิบนะครับคือการฝากโปเกมอนไว้ที่เสาม่วงครับโดยทุกครั้งที่เราชนะนะครับเราจะถูกถามเสมอนะครับว่าจะฝากโปเกมอนไว้หรือเปล่าซึ่งถ้าเราฝากโปเกมอนตัวนั้นไว้นะครับมีโอกาสที่เราจะได้ Candy ของโปเกมอนตัวที่เราฝากเอาไว้ครับซึ่งเราสามารถกลับมาดูได้เสมอนะครับว่าโปเกมอนตัวที่เราฝากไว้ที่เสาม่วงตอนนี้ได้กี่ Candy แล้วซึ่งในปัจจุบันจะตันอยู่ที่ห้าเม็ดนะครับหลังจากที่เราเจอห้าเม็ดก็สามารถกดเรียกโปเกมอนตัวนั้นกลับมาได้ที่ปุ่มนี้ครับวิธีที่สิบเอ็ดนะครับคือ quest จากปาร์ตี้ครับซึ่งให้เราไปที่แท็บข้างๆแท็บของเพื่อนนะครับแล้วเราก็สามารถสร้างปาร์ตี้หรือว่าเข้าร่วมปาร์ตี้คนอื่นได้ครับเมื่อเข้าร่วมเสร็จแล้วหัวหน้าปาร์ตี้จะมีสิทธิ์เลือก quest นะครับซึ่ง quest เหล่านี้มีโอกาสให้รางวัลเป็นลูกอมของโปเกมอนครับ วิธีสุดท้ายวิธีที่ สิบสอง นะครับคือการได้รับ Candy จากงานวิจัยจากเสาครับซึ่งทุกครั้งที่เราหมุนเสานะครับเราจะได้รับงานวิจัย ซึ่งงานวิจัยที่ได้มานะครับมีโอกาสที่จะให้รางวัลเป็นลูกอมของโปเกมอนนะครับโดยเฉพาะในกิจกรรม Community Day หรือกิจกรรมที่เกมเน้นโปเกมอนบางตัว quest ที่ให้ลูกอมโปเกมอนตัวนั้นๆ มีโอกาสโผล่ขึ้นมาสูงครับ ต่อมาวิธีหา เอ็กซ์ แอล Candy นะครับ โดย Candy เอ็กซ์ แอล นะครับจะถูกใช้ในการอัพโปเกมอนครับ เมื่อเราอัพโปเกมอนไปถึงจุดหนึ่งนะครับ เกมจะบังคับให้เราใช้ เอ็กซ์ แอล Candy หรือว่า Candy รูปสามเหลี่ยมแทน Candy ธรรมดาหรือ Candy วงกลมนะครับ แล้วก็เมื่อเราจะเพิ่มเลเวลของท่า Max จากเวลสองเป็นเวลสามนะครับ เกมก็จะบังคับให้ใช้แต่ เอ็กซ์ แอล Candy เท่านั้นครับ โดยเราจะเริ่มหา เอ็กซ์ แอล Candy ได้ต่อเมื่อเลเวลของ ไอ ดี เราเกิน สามสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ โดยสำหรับวิธีหา เอ็กซ์ แอล Candy นะครับ วิธีที่ หนึ่ง คือการจับโปเกมอนครับ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ให้ Candy เอ็กซ์ แอล ได้เยอะที่สุดครับสำหรับโปเกมอนที่ไม่ใช่โปเกมอนในตำนานหรือว่ามายานะครับ โดยเมื่อเราจับร่างหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้รับ เอ็กซ์ แอล Candy ศูนย์ถึงสาม เม็ดนะครับสำหรับร่างสองนะครับ เกมจะให้ เอ็กซ์ แอล Candy ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เม็ดทุกตัวครับ แล้วก็ร่างสามนะครับจะให้ เอ็กซ์ แอล Candy สองถึงสาม เม็ดครับสำหรับตำนานมายาแล้วก็ Ultra Beast ที่ถูกตีในไข่ ห้า ดาวนะครับ พวกนี้จะการันตีว่าได้ขั้นต่ำสามเม็ดครับ วิธีที่สองนะครับคือโบนัสร่างเมกาอีกแล้วครับ ก็คือถ้าเราแปลงโปเกมอนเมกานะครับให้เป็นร่างเมกาตลอดระยะเวลาที่โปเกมอนตัวนั้นอยู่ในร่างเมกานะครับเราจะได้รับโบนัสเพิ่มโอกาสได้รับ เอ็กซ์ แอล Candy ครับโดยโบนัสเมกาจะมีผลต่อเมื่อเมกาเป็นเลเวลสองขึ้นไปนะครับโดยที่เมกาเลเวลสองนะครับจะเพิ่มโอกาสได้รับ เอ็กซ์ แอล Candy สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พอเป็นเลเวลสามจะเพิ่มโอกาสได้รับ เอ็กซ์ แอล Candy ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับต่อมาก็คือการเทรดโปเกมอนนะครับซึ่งจะได้มากสุด หนึ่ง เม็ดต่อการเทรด หนึ่ง ครั้งนะครับแต่ว่าโอกาสการได้จะแตกต่างกันตามระยะทางของตำแหน่งที่โปเกมอนทั้ง สอง ตัวถูกจับครับโดยถ้าทั้ง สอง ตัวถูกจับห่างกันไม่เกิน สิบ กิโลเมตร โอกาสได้ เอ็กซ์ แอล Candy จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าอยู่ระหว่าง สิบถึงร้อย กิโลเมตร จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ถ้ามากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็จะการันตีว่าได้ เอ็กซ์ แอล Candy ต่อมาการฟักไข่โปเกมอนนะครับ ซึ่งไข่แต่ละประเภทก็จะให้จำนวน เอ็กซ์ แอล Candy แตกต่างกันไปครับ โดยไข่ สอง กิโลนะครับให้ เอ็กซ์ แอล Candy เฉลี่ย หนึ่ง เม็ดครับไข่ ห้า กับ เจ็ด กิโลนะครับให้ Candy เอ็กซ์ แอล สาม เม็ดครับ แล้วก็ สิบ กับ สิบสอง กิโลนะครับให้ Candy เอ็กซ์ แอล เฉลี่ย สี่ เม็ดครับ ต่อมาคือการตีบอส ห้า ดาวใต้ยิมนะครับ ซึ่งถ้าเราไปตีบอส ห้า ดาวตายใต้ยิมนะครับ เกมจะการันตีว่าเราได้ เอ็กซ์ แอล Candy แน่ๆ สาม เม็ดนะครับ โดยไม่สนว่าเราจับได้หรือเปล่านะครับ ขอแค่ตีชนะก็จะแจกก่อนเลยนะครับ สาม เม็ด ซึ่งจะเป็นเฉพาะบอส ห้า ดาวเท่านั้นนะครับ ต่อมาวิธีที่ หก คือการป้อนเบอร์รี่บนยิมครับ สามารถให้ได้ทั้ง Candy ธรรมดาแล้วก็ Candy เอ็กซ์ แอล แต่ว่าโอกาสได้รับ Candy น้อยมากๆครับ ทั้ง Candy แบบ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ Candy แบบธรรมดา วิธีที่ เจ็ด คือการเดินกับโปเกมอนครับ ซึ่งระยะทางจะเหมือนกับการเดินเพื่อได้รับ Candy ปกติเลยครับ แต่แตกต่างกันตรง Candy ปกติจะการันตีทันทีเมื่อเดินครบตามระยะทางนั้นๆ แต่ว่า Candy เอ็กซ์ แอล จะสุ่มเอานะครับว่าได้หรือเปล่า ต่อมาวิธีที่ แปด ครับคือการลบโปเกมอน ซึ่งจะมีโอกาสได้รับ เอ็กซ์ แอล Candy ทุกครั้งที่เราลบโปเกมอนนะครับ แต่ว่าถ้าเราลบโปเกมอนที่ ซี พี ต่ำๆโอกาสได้รับ เอ็กซ์ แอล Candy จะได้น้อยครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกลบโปเกมอนที่ ซี พี สูงๆ ก็จะมีโอกาสได้รับ เอ็กซ์ แอล Candy เยอะขึ้นครับ แต่ก็ไม่แนะนำว่าให้ใช้วิธีนี้เป็นการหา เอ็กซ์ แอล Candy หลักๆนะครับ วิธีต่อมาคือวิธีการแปลงร่างโปเกมอนครับ ซึ่งวิธีนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ เอ็กซ์ แอล Candy น้อยมากๆครับ ก็ไม่แนะนำว่าให้ใช้วิธีนี้หาเท่าไหร่นะครับ ต่อมาวิธีที่ สิบ ครับ คือการแลก Candy ธรรมดาให้เป็น Candy เอ็กซ์ แอล ซึ่งวิธีนี้ก็ไม่คุ้มอีกเหมือนกันครับ เพราะว่าต้องใช้ Candy หนึ่ง ร้อย เม็ดเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น Candy เอ็กซ์ แอล แค่ หนึ่ง เม็ดนะครับวิธีที่ สิบเอ็ด ครับคือ Max Battle ครับวิธีนี้ก็แค่ให้ Candy เอ็กซ์ แอล เป็นของแถมมากับการตีบอส Dynamax หรือว่า Gigamax นะครับซึ่งต่อบอสหนึ่งตัวให้ Candy น้อยมากๆครับก็ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้เป็นการหาหลักเหมือนกันวิธีที่ สิบสอง นะครับการฝากโปเกมอนไว้ที่เสาม่วงซึ่งในปัจจุบันเราฝากไว้แล้วยังไม่ได้ เอ็กซ์ แอล Candy กลับมานะครับแต่ว่ามันมีช่อง เอ็กซ์ แอล Candy อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตอาจจะมีวิธีที่เราสามารถฝากโปเกมอนไว้ที่เสาสีม่วงแล้วก็ได้รับ เอ็กซ์ แอล Candy เป็นของรางวัลกลับมาก็ได้ครับวิธีสุดท้ายวิธีที่ สิบสาม คืองานวิจัยจากเสานะครับซึ่งงานวิจัยจากเสาที่จะให้ เอ็กซ์ แอล Candy ก็มีบ้างครับในกิจกรรมใหญ่ๆแต่ปกติแล้ว เอ็กซ์ แอล Candy จะไม่ค่อยแจกผ่านงานวิจัยจากเสานะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในกิจกรรมต่างๆก็จะมีการให้โบนัส Candy เหมือนกันครับเช่น Candy สองเท่าจากการจับสองเท่าจากการฟักไข่สองเท่าจากการลบโปเกมอนยกตัวอย่างเช่น Community Day ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ให้ Candy สองเท่าจากการจับนะครับหรือว่ากิจกรรมโปเกมอนพลังจิตปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ให้ Candy เพิ่มจากการที่เราปาบอลเข้าวงครับซึ่งโบนัสพวกนี้ก็จะเพิ่มการได้ Candy เข้าไปอีกนะครับแล้วเราก็สามารถใช้สับปะรดเหลืองหรือสับปะรดเงินเพื่อเพิ่ม Candy ที่จะได้รับจากการจับเข้าไปอีกนะครับถ้าโบนัสในกิจกรรมนั้นๆเกี่ยวกับการจับโปเกมอนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปแนะนำการได้ Candy นะครับซึ่งผมคาดหวังว่าคลิปนี้น่าจะครอบคลุมวิธีเกือบทั้งหมดในเกมแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูมาจนถึงจุดนี้นะครับถ้าใครมีวิธีอื่นหรือว่าผมตกหล่นวิธีไหนไปสามารถพิมพ์บอกได้ข้างล่างคอมเมนต์ครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ